สวัสดีค่ะพี่น้องเอ่อมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาแกะหอยเชอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อเกษตรบ้านนามีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะมื้อนี้เฮาสิมาเอ่อบอกวิธีนะคะเฮ็ดจั่งใดให้หอยเชอรี่กรอบอร่อยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะคะ เก็บมาสดๆเลยพี่เลยพี่น้อง นี่นะคะ อาปากกว้างๆนะคะ มักมักอันใดเพิ่นว่าให้ปลูกอันนั้น มักกินอันใดให้ปลูกอันนั้น กินอันใดให้เลี้ยงอันนั้นนะคะ มักหอยเนาะ เป็นคนมักหอยนะคะ เลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ เป็นอีหยังที่แบบน่าสนใจมากๆเลย มัน มันขยายพันธุ์แบบโคตรเร็วอ่ะ แล้วมันแบบ กินสมปูสมปุยอ่ะ แบบว่ากินหมดทุกอย่าง กินแบบ โอ้ แล้วก็ขยายพันธุ์เร็วนะคะ มีคนเคยบอกว่านะคะว่า อ่า หอยเชอรี่ตัวหนึ่งเนี่ย สิขยายพันธุ์ได้ปีหนึ่งอ่ะ โตหนึ่งนะคะ ปีหนึ่ง เขาสิขยายพันธุ์ได้เป็นล้านโตนะคะ พี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่งบ่เอามื้อนี้สิมาบอก วิธีแกะนะคะ เฮาสิแกะหอยสด อุ้ย นะคะ เอาออกก่อนนะคะ นี่เราต้องมีถุงมือนะคะ หอยมันคมเนาะ ซ่อน ซ่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ นะคะ กดปลายตรงนี้ลง อันนี้มันอ้วน เฮ็ดง่าย นี่เขาเอิ้นหอยอ้วน ถ้าปากเอ่อเต็มเต็มแบบนี้นะคะ หอยอ้วน <laughs> แล้วก็เอาปลายช้อนนะคะ แงะเข้าไปจังซี่เด้อพี่น้อง นี่นะคะ แล้วเราก็จับให้มันเนาะ แสะแสะออก นี่นะคะ นี่แล้วเราก็เอาปลายช้อนตักเข้าไปนะคะ เอานี้หอยออกมา ขวดมันออกมา อันนี้มันตัวใหญ่นะคะ เฮ็ดยากน้อยนึง นี่ บอก โห รุ่นนี้นะ เห็นไหมคะ โอ้โห ไข่ แล้วเราก็จะมาเอาตาออกนะคะ นี่นี่นี่ ตานะคะ เอาออกเด้อพี่น้อง ก็บ่รู้หรอกว่ามันเป็นหยังแต่ว่า พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดปู่ย่าตายายเคยแบบ เพิ่นพาออกนี่แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ กดทางนี้ลงเด้อ นี่เห็นบ่ นี่ดาบ นี่มันก็จะตี เห็นบ่ค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปค่ะ แล้วก็ค่อยค่อยแซะ นี่ ไปทีนี้พอแซะเปิดฝาออกแล้วบ่จ้า แล้วก็ยัดอันนี้เข้าไปตรงนี้ อืม เบิ่งไข่มันดูพี่น้อง หืมแต่เฮาสิบ่เอาเด้อจ้า ตรงนี้อย่าเสียดายเด้อจ้า กินบ่ได้เนาะ เพิ่นบ่พากิน เราก็เอาตาออกนะคะ นี่ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เป็นเอ่อหอยเชอรี่นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจ พืชโอเวอร์แมน เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่แบบว่า ลองลอง ลองจกทางนี้เบิ่งดู ระวังมือนะคะ เพราะว่าปากมันจะแบบ โอ้โห ปากมันจะคมนะคะ นี่ตามัน ออกนะคะ เดี๋ยวเราพอ พอแกะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไป เราก็จะไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็ คั่นเกลือนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เอาตาออก ปลาหอยสดๆแบบ ปลาหมึกจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะจ้า แซ่บอีหลีเด้ ถ้าเราถ้าเราแบบ รู้จักวิธีทำนะคะ ถ้าเราทำเป็นเนาะ มันก็จะบ่หยาบเด้อจ้า พอเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เดี๋ยวสิมีบอกวิธีนะคะ ท้ายคลิปนะคะ จะบอกวิธีว่า เอ่อ สิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ กด แซะ เอาฝาออกนะคะ ลงไปตรงนี้ งัดออกมา ตาออกจ้ะ นี่เห็นไหมคะ ฝาเต็มๆแบบนี้นะคะ คือหอยอ้วนนะคะ นี่หอยอ้วนนะจ๊ะ คันฝาเลิกๆ นี่นี่จังสี ยังไม่อ้วนเท่าไหร่เนาะ อันนี้แบบโอ้โห เต็มปลือนะคะ แตะเนาะ นะคะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง อืม เบิ่งนะ อืม งามแต่ขาวจุนพูนอยู่ เฮ้ย อืม ว้าว นี่นะคะ นี่นะคะ ตามันเขาต้องเอาออกด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไป เวลาเราล้างเราก็จะไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้โห มีแต่ตัวอ้วนๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นป่ะจ้ะ เราบีบลงไปนะจ๊ะ บีบให้ฝามันเปิดตรงนี้แล้วเราก็เอาปลายช้อนลงไป แซะแซะค่ะ กำ จึ๊บ เห็นเพิ่นเฮ็ดในคลิปเนาะ ชำนาญชำนาญเพิ่นเฮ็ดเก่งแล้วนะคะเนาะ แต่ว่าของเราก็เพิ่งหัดเฮ็ดเนาะ นี่นะคะ ไม่มีใครทำอะไรเป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะ แม่น้องเฮ็ดบ่เป็นเราก็สามารถฝึกเฮ็ดได้เนาะค่ะ <coughs> นี่นะคะ ป๊าดโถ หอยอยู่นี่สี่โลนะคะ สิได้จักโลละบาทเนี่ย สิได้พอโลบ่เนาะ ว้าว นะคะ ไปเนาะ โคยโรยออกมาเลยจ้ะ นี่ บ่ ง่ายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาตาออกนะคะ ตามันจะอยู่มองนี้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่เห็นบ่เนี่ย นี่หอยตัวหนึ่งได้ซ้ำนี่ล่ะ อืม โคยออกมาจ้ะ โคยเลยออกมาปุ๊บนี่ ตาออก พอเราได้หอยแบบนี้แล้วนะคะ นี่นี่เนาะพี่น้อง เราได้หัวหอยจังสีแล้วนะคะ เราก็จะเอาเกลือใส่เนาะค่ะ เกลือใส่เราก็คั่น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 จนว่าให้เมือกนี่ เมือกที่อยู่ตรงนี้นะคะ เมือกกับหัวหอยเนี่ยมันจะขาวพูนจูนพูนเลยพี่น้อง พอคั่นเสร็จแล้วนะคะ สูตรที่ อ่าให้มันกรุบกรุบเนาะจ้ะ พอคั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะ กะ ล้างให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำเลยเด้อ แล้วเราก็ไปอัดฟิตไว้คืนหนึ่งเด้อจ้ะ สมมุติเราเฮ็ดเสร็จแล้วแลงเนี่ยเราก็อัด หัดอัดไว้ตอนแลง ยามมื้อเช้า เราก็เอาออกมาต้ม ต้มน้ำ ต้มน้ำเดือดเดือดเอา หัวสิงไคแม่จ้ะ เอาตะไคร้เนาะใส่ลงให้หอมๆ น้ำเดือดปุ๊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 ดเราเอาหอยเชอรี่ลง นะคะ ลงแป๊บหนึ่งนะคะ จน ลงเราก็สังเกตเอาว่าให้ให้มันแบบให้มันสุกนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเนาะ จากมันสีขาวๆนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะเราก็เอาขึ้นได้นะคะ เอามารับประทานได้นะคะเอา นั่นคือแบบโอเคเลยจะกรุบๆนะคะ หันผู้ใดสนใจเด้อค่ะ กะ ลองเฮ็ดวิธีนี่เบิ่งนะคะ หอยสดนะคะ แกะสดแล้วเราไปอัดฟิตไว้นะคะ คืนหนึ่งแล้วยามมื้อเช้า เอ่อ เราอัดช่องฟิตไว้ประมาณคืนหนึ่งอะค่ะแล้วมื้อเราสิเฮ็ดกินเราก็ มาต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ลวกเนาะลวก ลวกเขาเอิ้นว่าลวกเนาะจ้ะ ใส่อ่า หัวตะไคร้ใส่ตะไคร้กับใบตะไคร้นะคะให้มันหอมห่วยๆพุ่นนะน้ำเดือดๆใส่ใบตะไคร้ลงไปหอมห่วยๆเนาะค่ะ แล้วเราก็เอาหอยเชอรี่ที่เราเฮ็ดอัดฟิตไว้อะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยนะจ๊ะตักออกหอม คันผู้ใด อยากทดลองสูตรนี้ก็สามารถทดลองได้นะคะ